โอเคค่ะทุกคนสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ส้มกระเทินค่ะพี่น้อง ไป สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ด ส้มเนื้อวัวนะคะแต่ว่า เป็นส้มกระเทินนะคะเฮ็ดมื้อนี้กินมื้อนี้นะคะพี่น้อง เราจะใส่ตัวซอยก็คือมะนาวนะคะ ทางบ้านข่อยมักเฮ็ดกินนะคะเวลามีงานมีการหรือว่ามีหยังนะคะจะกินแต่ก็แซ่บนะคะพี่น้องนะคะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะกระเทียมนี่ แล้วแต่ตามชอบเด้อค่ะ แล้วก็นี่ค่ะพี่น้อง ผงรสดีนะคะ ใส่ลงไปตามชอบค่ะ แล้วก็ เกลือค่ะใส่หลายเข้ม นะคะ แล้วก็ ผงนัวค่ะพี่น้อง นะคะ นะคะ แล้วก็ มะนาวค่ะพี่น้อง บีบลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะตัวเด็ด ส้มกระเทินนะคะ ไม่พอใส่อีกนะคะ ใส่อีกครึ่งลูก ใส่อีกครึ่งลูกค่ะ
ถ้ามีใบตองนะคะพี่น้องถ้ามีใบตองนี่เอาไปปิ้งนะคะ ส้มกระเทินเพิ่นเอิ้นส้มกระเทิน
เราเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีปิ้งนะคะ วิธีปิ้งนะคะ เพราะว่า เราไม่มี เนี่ยค่ะ
ก็ปิ้งแบบนี้ค่ะพี่น้อง นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ พริกหลอ แล้วแต่ ครบถือได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดสิครบถือได้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป พริกหลอนะคะ ผู้ใดเนาะสิกัดถือ ข่อยนี่แหละ ก็ ลุงจะสิกินน้ำบอนะคะ พอส่วนมากเราจะบ่กินอะ เราบ่มักอาหารไทยนะคะเรากินบ่ได้ แต่ว่านี่สิลองกินอยู่ว่าซั่น นี่ค่ะโอเค เดี๋ยวปิดไว้แป๊บนึง
พี่น้องจ๋า ส้มกระเทินค่ะพี่น้อง นี่นะคะ หอมหอมค่ะทุกคน หอมมากๆเลย เดี๋ยวปิดไว้อีกค่ะยังไม่สุก ส้มกระเทินค่ะพี่น้อง โอเคค่ะทุกคนสุกแล้วนะคะ นะคะ สุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ส้มกระเทินค่ะพี่น้อง ไป มาค่ะทุกคนกินข้าวนะคะแล้วนะคะส้มกระเทินค่ะพี่น้องนะคะ แบบ กินกับผักค่ะกะหล่ำแล้วก็ ใบสะระแหน่นะคะ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องมาค่ะ อย่างแซ่บเลยนะคะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ส้มนะคะส้มงัวนะคะแบบด่วนจีนะคะพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้กินมื้อนี้เลยค่ะแซ่บๆค่ะมาค่ะ